ข่าวค่ายอุโบสถศีลชาวอโศกออนไลน์ครั้งที่ 23 จัดขึ้นเมื่อวันศุกร์ที่ 27 ตุลาคม ถึงวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคม 2566 ค่ายครั้งนี้มีชื่อว่า คุณค่าของชีวิตอยู่ที่จิตได้ลดกิเลส มีผู้มาสมัครเข้าค่ายหน้าใหม่จำนวน 3 คน ผู้มาสมัครเข้าค่ายคนเก่าจำนวน 89 คน เป็นชาย 24 คน เป็นหญิง 68 คน รวมเป็นจำนวน 92 คน ภายในค่ายได้แนะนำหนังสือชาวอโศก พาออกกำลังกายโยคะ พูดคุยวาไรตี้ชาวอโศก ธรรมะเธียเตอร์ ท่านนักบวชได้เมตตาให้สัมมาทิฏฐิแก่สมาชิกผู้มาเข้าค่ายอย่างแสนน่าประทับใจ
แล้วก็ท่านได้พูดถึงเรื่องการพึ่งตนเอง ว่าการที่คนเราอยู่ข้างอยู่ด้วยตัวเองเนี่ยทำงานเองทำอะไรเองได้หมดเลยทุกอย่างเลย แต่นั่นน่ะไม่ใช่เป็นการพึ่งตนเองเลย แต่การพึ่งตนเองที่ถูกที่ใช่ที่นำไปสู่คุณค่าของตัวเองนั้นน่ะคือการที่เราช่วยเหลือผู้อื่นเสียสละตัวเราเสียสละคือการลดกิเลสของเราเนี่ยช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความดีและความดีนั่นน่ะจะมาเลี้ยงตัวเราเองเป็นการพึ่งความดีของเราต่างหาก
ค่ายครั้งต่อไปมีชื่อว่า สันติภาพที่คงทนจากคนจนที่พอเพียง จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 24 ถึงวันอาทิตย์ที่ 26 พฤศจิกายน 2566 ขอเชิญท่านผู้สนใจมาสมัครเข้าค่ายชาวอโศกออนไลน์ โปรดสแกน QR Code เข้าร่วมกลุ่มไลน์โอเพ่นแชทนี้ได้ตามสะดวกครับ